Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที หากคุณเป็นคนที่ต้องรับมือกับข้อมูลมากมาย แต่เรียบเรียงความคิดไม่ได้หรือหาสิ่งที่จดไว้ไม่เจอนะครับ พบกับ The Organized Notes จาก Mission to the Moon นะครับสมุดที่จะช่วยคุณมีพื้นที่ในการจัดระเบียบความคิดตัวเองโฟกัสสิ่งที่สำคัญได้ดีขึ้น และสะดวกต่อการทบทวนภายหลัง The Organized Notes Every thought has its place สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา 390 บาทนะครับผ่านลิงก์ใน description หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของ Mission to the Moon ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความที่ชื่อว่า Eight Secret Habits of Most Magnetic People นะฮะนิสัยของคนที่ดึงดูดคนได้มากที่สุดนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกคือพวกเขาไม่พยายามดูมั่นใจหรือว่าดูอยากจะเป็นที่ดึงดูดเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นจุดสำคัญมากนะเพราะว่าการพยายาม จะเป็นอะไรเนี่ยมันต่างจากการที่เขาเป็นแล้วมันต่างกันที่แบบพลังงานนะฮะ vibe มันไม่ได้นะฮะเมื่อเราทำงานในโหมดพยายามเนี่ยเรายังเน้นไปที่ความจริงที่ว่าเรายังไม่ถึงจุดนั้น ซึ่งมันจะดูแบบ พยายามนะฮะ try hard ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนที่มีแม่เหล็กดึงดูดเนี่ยเขาจะไม่พยายาม มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติมันถึงจะดึงดูดได้จริงๆนะครับ นิสัยที่2คือความแปลกประหลาดของพวกเขานั้นถูกแสดงออกมานะครับการดึงดูดเนี่ยเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับสิ่งที่เรียกว่า authenticity เนอะคือความเป็นตัวตนที่แท้จริงนะฮะ เมื่อเราทำตัวเหมือนคนอื่นเราจะส่งสัญญาณความไม่สบายใจของเราออกไปแต่เมื่อเราปล่อยให้สิ่งที่เราทำให้เราแตกต่างนั้นลอยออกมาโดยไม่ต่อต้าน นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติแบบเราอาจจะดู geek อย่างนี้นะเราก็แบบgeek ก็ geek นะ อันนี้มันส่งสัญญาณของความเป็นมนุษย์แล้วมันดู authentic แล้วเราก็จะดึงดูดบางคนเข้ามานะครับนิสัยที่3คือการพูดเฉพาะเจาะจงนะครับ เคยคุยกับคนที่พูดแนวคิดแบบคลุมเครือทฤษฎีหลวมๆอะไรอย่างนี้ไหมฮะมันง่ายที่จะหลงทางและเสียความสนใจมันยังสะท้อนถึงการขาดความเชื่อมั่นในสิ่งที่พวกเขากำลังพูดด้วย เพราะเวลาพูดอะไรหลวมๆเนี่ยใครๆก็พูดได้คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โหคำพูดเขานี่มันตรง มันใช่มันอธิบายคุณเนี่ย นะครับมันจะเป็นประโยคที่ ใช้ตัวอย่างเฉพาะเจาะจงรายละเอียดเยอะนะฮะแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกันนะฮะ นิสัยที่4คือเข้าใจศิลปะที่ลึกซึ้งของการไม่มีอยู่นะฮะ The subtle art of absence คนที่มีแม่เหล็กดึงดูดเนี่ยจะรู้ว่ามันจะต้องมีการขาดหายบ้างหายไปบ้างนะครับอย่างน่าสนใจนะครับคือเขาจะไม่ได้ปรากฏตัวอยู่ทุกที่ไม่ได้พร้อมสำหรับทุกเรื่อง นะครับแต่ว่าเขาจะทำให้รู้ว่าเฮ้ยเวลาเขามาเนี่ยนะ มันจะมีเวลาจำกัดนะ ต้องรีบจะไปคุยไปอะไรก็ต้องทำแบบนั้นนะฮะ นิสัยที่5คือไม่พึ่งพาการอนุมัติจากภายนอกไม่ need external approval ถ้าเราต้องการคนอื่นมาเพื่อบอกว่าเธอดีหรือเธอไม่ดีเนี่ยอันนี้มันไม่มั่นคง นะครับมันรู้สึกดีแหละมนุษย์ชอบนะมนุษย์ชอบ validation มนุษย์ชอบเวลามีคนบอกว่าเธอเก่งจังเลยเราชอบนะ แต่ว่ามันของคนที่เป็นคนที่ดึงดูดเนี่ย การยืนยันทั้งหมดของพวกเขาเนี่ยอยู่ภายในเพราะฉะนั้นแปลว่าแม้ว่าจะไม่มีใครมาชื่นชมเขาเลยเขาก็ยังทำในสิ่งที่เขาชอบอยู่ดีแม้ว่า สิ่งเขาโพสต์ไปอาจจะไม่มีใครไลค์เลยเขาก็จะยังทำอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนิสัยที่6คือหยุดพยายามแก้ไขตัวเองมานานมากแล้วนะฮะ คนที่มีพลังงานต่ำเนี่ยจะอาศัยอยู่ในคุกที่ตัวเองสร้างขึ้นกำแพงคุกถูกเสริมความแข็งแรงด้วยความรู้สึกว่าพวกเขานั้นไม่ดีพอไม่เพียงพอไม่จุดๆพอ พวกเขาเชื่อว่าตัวเองนั้นมีอะไรสักอย่างพังหรือเสียหายนะ broken นะฮะ แล้วก็ฟังสังคมที่เสริมเรื่องไร้สาระพวกนี้ด้วยนะครับคนที่มีความรู้สึกดึงดูดกับคนอื่นเนี่ยจะมี vibe นึงเลยรู้สึกว่า เราอยู่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเติมเต็มสมบูรณ์ของเขาเองอะนะฮะไม่ต้องการอะไรจากคนอื่นเลยนะครับนิสัยที่7คือเขาเลือกคำพูดนะครับปากของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะพ่นทุกอย่างในใจออกมานะครับพวกเขาควบคุมตัวเองควบคุมคำพูดพวกเขาประหยัดคำพูดเลือกคำพูดอย่างระมัดระวังพวกเขาเนี่ยจะ ใช้คำพูดแบบเฉพาะที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะครับ สุดท้ายผมว่าอันนี้เจ๋งมากเลยอะนิสัยที่8ครับพูดและเคลื่อนไหวช้ากว่าคนอื่นคนที่แบบเป็นที่น่าดึงดูดเนี่ยมักจะพูดช้าไม่ได้ช้าแบบน่ารำคาญ นะฮะ มันช้าแบบตรึกตรองมันทำให้คำพูดนั้นดูมีอำนาจแล้วก็ไม่เร่งรีบทำอะไรจนดูแบบลนไปหมดนะฮะแม้ในสถานการณ์คับขันก็ตาม นะฮะเนี่ยทำให้ command respect ได้จริงๆขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที